งงงงงงในชีวิตเธอ
ไปส่งสาวเมียงทำเล็บ
อำเภอเมียง
อำเภอเมียง
ไอ้บ้านอยู่ข้างนาราเก่า
ไอ้เขาจะไปห้าวันน้ำมีน้ำเมียง
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปกินเย็นตาโฟ
ไม่กินเย็นตาโฟ เส้นป๋า
เส้นป๋าล้ำ
ข้างถนนกันไม่แต่จน
เออ อยู่ตรงข้ามเดอะซีนทาวน์อินทาวน์ นี่
ที่สวนผมกำลังปง
ฮะ
ผมกำลังปง
ผมกำลังปง นี่ พี่ครับ เอาเย็นตาโฟเส้นปลาสาม ต้มยำนะครับ น้ำเปล่า
ห้องหวานน้ำเปรี้ยว
น้ำเปล่า ร้านนี้ล้ำ
ถ้าหมากก็ล้ำกับป้อนละ
<laughs> ตะตอนยอนตะตอนยอน
อุ้ยทานมันต้องคนละ
<laughs> นี่มะนาวจริงนะครับ
พี่หนานโก้
แพ้
พี่หนาน
แพ้คือพี่หนาน
นี่เราพี่หนาน พี่หนานถือกล้องอยู่
มาแวว โอ้ย
ตรงไหนน้องกันมัน
ขอที่มีเกี๊ยว
มีกว่าอันหนา
โอ้
อันนี้ห้องว่าดอกเหมย
ดอกเหมย ตำนานรักดอกเหมยกะ
แล้วต้องมีห้องบางคนจะขายห้องของยางอยู่นะ
กะ
อืม
ยังหายห้องยัง
เพราะนั้นเขาไปซื้อครัวติดกาไปกัดแล้วน้องมิ่งกับว่าคืออันนี้คือน้องจริงมันไม่ได้ห้องว่าดอกเหมยเนี่ยมันห้องว่าอย่างห้องคนไทย
กะ
มาถาม
คนจะหายห้องไหวดอกยังคนแมงหนานห้องไหวดอกเหมย
ดอกเหมย
ตำนานรักดอกเหมย เคยพอก็สมัยร้อน
พอแต่
<laughs> พอแต่ป้าอุ่นจิน
คือต้องรอถามน้องมิ่งกันว่าตำนานรักดอกเหมยคืออย่าง
เย็นตาโฟต้มยำ
เส้นปาก
เออเขื่องยังนักนี่สั่งเส้นป่ามา
ว้าว
เส้นปากอย่างเงี้ย
อ่ะ รสชาติตอนแรกไปจะได้จิ้มแล้ว
ต้องคุ้นกันนะ
<laughs> อืม
เปรี้ยวอ่ะ
เขาบอกใส่มะนาว
ส้มกันตกคนกันเนาะ ส้มกัน เครื่องอย่างเยอะอะ
อืม จะมีผัดหมึกกรอบ
เดี๋ยวนี้มันชามเท่าไหร่
ห้าสิบ ห้าสิบ เขาทำพิเศษก่อนเหมือนที่
บอก
เขาบอกพิเศษสี่สิบห้า อืม บะหมี่น้ำตาล
กูมีละ
บะหมี่
อ่ะฝั่งพวกมันย้อนแสงเนอะ
นะ
เออ
เนี่ยก็หลัก
กับแปลกๆดิ <laughs>
นี่จะถึงละ
นะเลิศ
เส้นปาก
เขาจะยินดีต้อนรับคนเมียงให้คนใหม่
เพราะ
น้องน้ำมินน้ำเมียง
คนเมียงคนเหนืออีจ้ะคนเมียง
เขาจะเปิด เพิ่มตัวต้องตั้งคลิปเปิดตัวคนเมียงคนใหม่ของเขา
ฮะ
น้องน้ำมินไงน้ำมินจะมาละคนเมียงอย่างคนหนึ่ง
ฮะ คนยัง
ว่าแต่คนอื่นก็ไม่ได้พูดจ้าเขาอยู่แล้วนะ
หืม บอมีคนรู้จักเขาหนา อ๋อเซเลบ เซเลบมั้งนะ
ดอกเหมย
อืม
<laughs> ภาษากลางห้องเหรอ เฮ็ดหูหนูขาว
เออเห็ดหูหนูขาว การอีกรู้หน่อย
เส้นป่า
นะต้องการตัวลองสูตรเส้นป่าดูแล้ว
เขาว่าต้อง
สมัครยัง
สูตรเฮงๆ <laughs>
ไม่ได้กินถูกต้อง
ได้มันท่อน
ล้ำก่อน
น้ำเกลือ
คุ้มค่ามาก ที่มา
เออ
อืม
เส้นมันยาวแล้ว
เออเส้นป่ายาว
เส้นปลาก็คือมาจาก ปลานั่นเองกับแป้ง ทำเป็นเส้นปลา
อันนี้ชอบตัดเส้นก่อนเนี่ย
เออ
ชอบกินเส้นสั้นๆ
ยาวเกิน อี้บไหว
<laughs>
ดัง
แต่ชอบแบบยาว
เออ
อันอย่างเงี้ย
ยาว ยาว <laughs>
อันนี้ชอบสั้นๆนะ
หมูสับเป็นไงนะ
หืม
หมูสับ
อืม เส้นยางเหนียวห่อนไปหน่อย
<laughs>
อืม อืม
พอดี เผ็ด
เห็นเนาะ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน กินเย็นตาโฟต้องแปะไว้เหงื่อมันไหล มันจะไป
ไม่รู้เนาะ
<laughs> ลูกชิ้นป่า มาเนาะ เปิดก่อน
นี่เขาไว้
<laughs>
เรากินกล้วยให้พอ
เออ
กินถ้วยเดียวกับอิ่มแล้ว ถ้าแหกกินนักต้องสั่งพิเศษ พิเศษเต็มถ้วยยังซุ่มถ้วยเนี่ย
ซุ่มด้วย ซุ่มเหมือนหน้าปีนานก็
<laughs> ยังซุ่มเนี่ยซุ่มไก่เหรอ แล้วเส้นป่าอย่างนั้นนะเนาะ
อืม อันนั้นน้ำตกกะหรือว่าเหงื่อ
น้ำตก
น้ำตกหมู ทำการเบิ่นก็ เราเบิ่นเนาะเพราะว่าอันนี้เขาจะ มีให้ทอบ วันนี้เราจะเสนอเมนูพื้นเมือง
เฮ็ดหอบ
ผัดผัดเห็ดถอบ
ได้ยังนั่งให้กินผมเมื่อสักเดียว
<laughs> ฮ้อนขนาดตอนนี้ เหงื่อจุ่มหมด
เงาจุ่ม เออน้ำมีน้ำเมียงมาละ
เรายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่
อืม <laughs>
นี่ทายในปากเหรอ
ฮะ
ทายในปาก
<laughs>
พี่เจอเนี่ย พี่เจอก็คือรังเกียจ
กี่เจอเหรอ
พี่เจอคือรังเกียจ
อย่างก็จะเป็นเจออะ
เจออะ เจออะคือ
เชื่ออยากขยงเปล่า
เออนะขยะแขยงนะ
อย่างกี่เจอเหรอ
ใครอยากที่เจอคือขยะแต่ก็น้องมันก็เกิดไปก็
หล่อนกี่เจอไปแต่ หมดละ
สนาม
หีบหน้าเลย อืม ผมมามี
กินสุดท้าย
ตินสไตล์
มันจะเสียใจ
<laughs>
แค่ แค่ขนาด
จะไปให้ผู้ชายคนเดียว
โอ้
เออ
เกี่ยวกัน
ไม่
<laughs> หมดละ เช็คบินเนาะ เช็คบินครับเออ <laughs> ต้องเอาเมียงใส่เปิ่นวะ เช็คบินครับ ชามสี่สิบบาทน้ำเปล่าแหมสิบบาทเป็นคนละห้าสิบ กินมื้อมื้อหนึ่งกินห้าสิบบาท ได้อย่างนักละ เนาะ หารกันครับจ่ายแผลใจมัน
ห่างกันคนละห้าสิบ
<laughs> หน้าร้านจะมี โตเกียวแม่อาย น้ำปั่น ชิ้นทอดคุ้มค่าโทษร้านนี้ยังกระต้อง ฮัลโหลน้ำมินน้ำเมียง
มีสวัสดีปีโป้หน่อย
นั่นแหละ
วัน
บริกินกอง
มันเป็นเรื่องเป็นจะได้ก็
บริกินกองเหรอ
งงงงงในชีวิตเธอ เออ
น้องมิ้นอะไรอย่างก็ดอกเหมยอ่ะภาษาเจียงไฮ้ห้องอย่างก็ เฮ็ดหูหนูขาวแน่ที่ตัวจะซื้อไปใส่ย้ำตอนไปภูวิลา
เรียกเฮ็ด เฮ็ดหิมะ
บอกบ้านมึงห้อง
เฮ็ดหิมะ
เฮดหิมะ เฮ็ดหิมะคนจะหายห้องเฮ็ดหิมะ
เฮ็ดหูหนูขาวเฮ็ดหิมะ
บอกเขาเลย เห็ด
หวานแล้วมันห้องเหมือนเธอ
คนใจหายห้องหรือว่ามึงห้องคนเดียว
เขาเรียกเห็ดหิมะแต่เวลาวิ่งเอิญมันก็หิมะ
หิมะ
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 เอาเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เออลองอู้เหรอ
ขอขอเพลงหน่อยเหรอ
หิมะ
หิมะเออก็สิมาตื่นเนี่ยมาตื่น
มีมา
อ๋อบะต้อง
คืออย่าง
มาต้องเพื่อนเออ
ออกมาต้องออกมา
บอ
ต้อง
ตื่น
บ้านปีเขาห้องบะต้องก็
เออมาต้อง
เออ
แต่บ้านมีห้องบะตื่น
บาง บางนานห้องมาต้อง
เออ
เชียงรายห้องมาตื่น
คือ
เออ
กรุงเทพห้องมะต้อง ใจ
อย่ามาท่านแน่ดิ
กาท้อน
กระท้อ
เออกระท้อน
ปีโป้ว่าใครอยากใครอยากกิน
เฮ้ย พูดถูก
ปีโป้ใครอยากกินแบบบะตื่นแน่
มาต้องมาตอบปุน
ตัว
เออเออปีก้า
เออ
สั่งมาตื่น
แล้วแล้วอยากแล้วก็เปิดกำลังจะถามมีตำมาตั้งไหมคะ
ไปซื้อตำส้ม
โอ้
พี่ไอ้ก่อน
ดีนะกำลังกำลังอยู่มีตำมะ มีตำมีตำกันออกไหมคะ
ธรรมะ
มีตามมาต้องไหมคะ
มีตำมะอยู่ที่
เออน้องมีต่างสื่อเลยเนอะ
สั่งสื่อ
สั่งซื้อ
สั่งสื่อไปเลยเจ้า
ตามหัวกันตั้งไหน
เรากำลังจะไปเดอะมอลล์บางกะปิ
ว้าว
แหล่งชุมชน
แหล่งชุมชน ไปยัง
ไปทำเล็บวันนี้เราจะไปทำเล็บ
ไปทำเล็บ
ไปส่งสาวเมียงทำเล็บ
สับเบี้ย
สาวเมียงจะไปเอา
สาวแมงนาไปจะทำสาวแมงนาไปจะทำเล็บ
เดินห้าง
เดี๋ยวไปส่งกูไป
ห้องว่าก็ห้องว่า
ทาสีเล็บกำเนิด
เออ
คนเมียงจะไปเอาห้าง
อันนี้สาวเมียงนาน
ว้าว
ได้หน่อยโอ้
สาวบ้านหัวเวียงใต้นะ
อันนี้สาวเมียงนานบ้านอย่างเหรอ
อยู่บ้านหัวเวียงใต้
บ้านหอยเวียงใต้
ถ้าอยากหัวบ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ข้างนาราเก่า
แล้วขอ
ข้าวซอยกิติชัย
ขอ
แล้วสาวบ้านไหน
อันนี้สาวบ้านไหน
สาวคนบ้านประบง
พูดดังๆกัน
เป็นคนเป็นสาวคนบ้านประบง
อยู่ตีไหนมันประบงนี่
เออเออ
เป็นคนเชียงไฮ้
เออ
ว้าว
อำเภออย่าง
ดึงแมสดึงแมสออกหน่อยเหรอโซนาเหรอ น้ำ
อำเภออย่างวะ
อำเภอเมียง
อำเภอเมีย
อำเภอเมียง
อันนี้กับคนอำเภอเมียงเหมือนกันนะ
นี่อำเภอเมียง
เออ
อำเภอเมียงน่าน
ไอ้เขาจะไปห้องวันน้ำมินน้ำเมียงเนี่ย
ในบ้านเหมือนอยู่ในเมียงเหมือนกันเลยห้องหวานน้ำมินน้ำ
อยู่ในเมียง
เออ
เมียงนี่
เออเออเออได้อยู่
วันก็อู้วันก็อู้ชัดกันหมดอะก็มีทำน้ำมินน้ำเมียงเนี่ย
หัวสั้นจ้ะ
บามินแต่มึงอู้เมียงชัดนะ
เหลือกับเมียงนี่ไว้ใจน้องมินเลยชัดที่สุด
เออ
บอกได้เลย
เมียงซุ
เมียงสุด
แต่บ้านน้องเมียงใบเมียงเงาอย่างนั้น
มีแฟนเป็นบ่าวเมียงก็
บอต้องมีบอเป็นคนไทย
เออ
มาเป็นคนไทย
เป็นคนไทย
คนคน
เขากับคนไทยนะ
น้องมินเป็นคนอย่างนี้
ฮะ
คนลาวอีก
บอยคนเคยได้แฟนคน
เอาเป็นคนภาคกลาง
ภาคกลาง
เออภาคกลาง
ภาคกลาง
เดี๋ยวอู้กันหู้เรื่อง
ตัวอู้ภาคกลางชาติอี
บาชาติของเรา น้องจะกระสลัมเนี่ย
สลาม เมียงคือสลาม
แปลว่าอยากงอก
เผลอเผลอเหมือนเผลออู้อีนะ
เออเผลอ
เผลอ
อู้เมียง
หลำห้องว่าหลำหลำ
เออหลำ
หลำ
อู้
สลับแม่
สลัม
สลัม
บ้านเราห้องหลำเนาะ
หลำเออหลำ
เออแม่งนานหลำมาได้จังไห้สลัมสลัม
สลัม สลัมใครสลัม
ส่งไปเนาะ
ใจคือดีมาได้เลย
เมาหัวด้วยอยู่กับแกงนี่
คือดีมาได้เลย
จบแล้วเนอร์คลิปตีหนึ่งติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยเนอร์คลิปคนเมียงคุยกันนะ แถชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตัวเนอร์บ๊ายบาย
จักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพราะตุ๊กแกก็คือต๊อกโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพราะตุ๊กแกก็คือ